วิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่เนาะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ค่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ สิ่งที่คุณทำอยู่ พลังงานนะคะ สามใบแรกก่อนเนาะ พูดถึง อืม ในเรื่องของในอีกประมาณ สองสาม สัปดาห์หน้าถัดไปอะไรแบบนี้นะคะ เออ คุณอาจจะได้รับข่าวสารหรือเรื่องราวบางอย่างนะ ที่เป็นพลังงานดีๆ ทีนี้หน้าไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นสิ่งที่ดีต่อใจเนาะ พลังงานที่ดีต่อใจ มีพลังงานที่ เอ่อ ตอบรับบางอย่างนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี สิ่งที่คุณคิดนะคะ ดูเหมือนว่าไพ่จะเห็นด้วยนะคะ จะตอบรับกับสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่คุณเห็น เห็นด้วย เห็นพ้องกันน่ะนะคะ มีพลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ดีต่อใจเข้ามา อาจจะมีการได้พบเจอ partner คู่ครอง คู่คิด คู่ค้าที่ตรงใจตอบโจทย์ ทีนี้เราก็ไปดูก่อนว่าสิ่งที่คุณปรารถนาหรือทำอยู่เนี่ยเนาะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่เพิ่มเติมนะคะไพ่แนะนำนะคะว่าความมั่นใจนั้นสำคัญมากๆต่อ เอ่อ ทุกคำตอบเลยค่ะ ไม่ว่าคุณปรารถนาอะไร ความมั่นใจสำคัญอย่างมาก ความมั่นใจจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณมุ่งหวัง ความมั่นใจจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ความมั่งคั่งนะคะ เอ่อ ความสมหวังนะ แล้วก็เหมือนเป็นพลังงาน เอาแค่หน้าไพ่นะ มีพฤษภนะคะ พฤษภ กรกฎ สิงห์ แล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนกับไพ่ไม่อยากให้คุณต้องรู้สึกวิตกกังวลใดๆ อยากให้สบายใจนะคะ สิ่งที่คุณวิตกกังวล เป็นไพ่ของความสบายใจอะเนาะ หน้าไพ่ก็เหมือนอยากจะสื่อว่าทั้งคุณและคนที่คุณรักเนี่ยอยู่ในจุดที่ ปลอดภัยนะคะ คือไม่ต้องกังวลอะไร เพราะนั้นเป็นไพ่ที่อยากจะสื่อว่าสิ่งที่คุณวิตกกังวล อยากให้คลายกังวล อยากให้สบายใจนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ความฝันของคุณเนาะ ถ้าคุณลงมือทำอยู่นะคะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง คุณทำถูกแล้วนะคะ อย่าให้ฝันเป็นแค่ฝัน ความฝันคือการต้องลงมือทำด้วยนะคะ เพราะนั้นถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ หากมีฝัน มีความคิดใด ปรารถนาสิ่งใด คุณต้องลงมือทำนะคะ รับรองว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จไพ่แนะนำนะคะว่าอยากให้มีสติรอบคอบนะคะ ลดความทะนงตัวหรือว่า เอ่อ การลืมตัวหลงลืมตัว ความหยิ่งหรือว่าการหลงลืมไปกับสิ่งเร้าบางอย่างนะคะ อยากให้หันมาจดจ่อความปรารถนาที่แท้จริง เราต้องการอะไรกันแน่ พลังงานที่บางครั้งนะคะ เราอาจจะต้องปลีกตัวเนาะ ปลีกตัวนะคะ หันไปพัฒนาตัวเองหรือไปทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่บางทีอ่ะ มันเหมือนต้อง ต้องอยู่กับตัวเองนะคะ ต้องอยู่กับตัวเอง พัฒนาตัวเอง หรือว่าอย่าไปยึดติดนะคะ กับผู้อื่นสิ่งอื่น หรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ก่อให้เกิด เอ่อ ผลลัพธ์ที่ดี หรือไม่ได้ส่งผลต่อความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณ เอ่อ กำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็พลังงานที่ไม่ต้องไปสนไปแคร์กับคำวิจารณ์ คำนินทา หรือคำพูดใดๆก็ตามที่อาจจะเหมือนมีการกระทบนะคะ หรือว่าส่งผลต่อสิ่งที่คุณทำ เพราะนั้นความฝันของคุณสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่นะคะ เราอาจจะต้องพยายามนะคะ เอ่อ เหมือนนอกเหนือจากคาดหวังว่าจะสำเร็จหรือไม่อะค่ะ ก็คือการที่เราจะต้องหันมาดูที่ตัวเราด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะ มัน มันต้องมีการละนะคะ เลิกหรือว่าปรับตัวเองยังไงเพื่อให้เราเนี่ยพร้อมรับหรือว่าไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สามใบสุดท้ายก็เลยไพ่แนะนำอะเนาะว่าบางทีเราอาจจะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว เผชิญกับการ เอ่อ มุ่งมั่นนะคะ บางครั้งการมุ่งมั่นเพื่อตามความฝันหรือทำบางอย่างให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เราอาจจะต้องเผชิญกับความ เอ่อ โดดเดี่ยวหรือว่า ไม่ทะนงตนหรือว่าไม่หลงลืมกับสิ่งหรือความสำคัญที่ควรจะทำนะคะ ไม่หลงลืมหรือว่าโฟกัสผิดจุด ตลอดจนสุดท้ายนะคะก็คืออย่าแคร์เสียงที่อาจจะมาบั่นทอนใจเรานะคะ เสียงเหล่านั้นคำพูดเหล่านั้นเนาะที่อาจจะเข้ามาขัดเข้ามาทำให้เรารู้สึกท้อหรือเข้ามาทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่หรือลดความมั่นใจใดๆก็ตามเกี่ยวกับตัวคุณ คุณจะต้องพยายามตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปนะคะ